สวัสดีค่ะคุณเทส
สวัสดีค่ะคุณกวาง
ค่ะวันนี้คุณเทสมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะเป็นเคสของไตนะคะคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่ลูกค้าค่ะมาถามว่าฟอกไตทานเจลได้ไหมหรือว่าทานแล้วต้องฟอกไหมเดี๋ยวมาดูเคสนี้นะคะเคสมีตัวอย่างมาให้มาให้มาให้
ค่ะ อืม อืม ค่ะได้เลย ค่ะ
ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ค่ะ
คือเคสเนี้ยค่ะเป็นสาวใหญ่ วัยสี่สิบเก้าปี
อืม อืม
สี่สิบเก้าย่างห้าสิบประมาณเนี้ยค่ะอาชีพก็น่าจะอาชีพเดียวกับคุณกวางเลยก็คือพนักงานบัญชี
อืมค่ะ
ใช่คือคือเคสเนี้ยเป็นลูกค้าที่ทานต่อเนื่องมาเป็นเวลาสองปีแล้วค่ะ ก็คือตอนที่มาเนี่ยมามาด้วยปัญหาสุขภาพในเรื่องของไตเสื่อมระยะที่ห้า
อืม ค่ะ
ค่า จี เอฟ อาร์ ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยตกอยู่เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีความดันร่วมด้วย
อืม
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
คือมันก็ส่งผลทำให้เขาอะมีอาการต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบวม
อืม อืม
ร่างกายทรุด เหนื่อยง่าย
อืม อืม
หายใจติดขัดแล้วก็เป็นไข้ง่าย
อืม
ภูมิต้านทานตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อืม
ขนาดที่ว่าแบบลุกมาจากเตียง ไม่ ไม่สามารถลุกขึ้นมาจากเตียงเพื่อมานั่งทำงานได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะมันเหมือนแบบคือร่างกายเขามันดาวไปหมดทุกอย่างเลย จนวันหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เขาได้มา มาเจอเทสเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้ทาน อ่า เซตฟื้นฟูไต อูมิสอง
อืม
แล้วก็ฮาร์ทหนึ่ง แต่ก่อนทานเนี่ยคือเทสถามเขาอยู่แล้วแหละว่าพี่มีเวลาให้เทสอะเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะว่าถ้า ถ้ายังพอมีเวลาให้เทสในเรื่องของการที่จะเดินทางไปฟอกไตอะค่ะ ถ้ายังพอมีเวลาให้เทสอะคือเทสก็จะ
อืม
จะลุยกับ กับเขาได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขอหมอชะลอการฟอกทุกครั้งที่เขาไปหาหมอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ
อืม
จะชะลอได้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย เทสก็เลยแนะนำให้เขาทานควบคู่กับการคุมอาหารตามหลักโภชนาการของผู้ป่วยโรคไตอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังทานไปหนึ่งสัปดาห์ค่ะ อาการต่างๆที่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ ตัวบวม
อืม
ร่างกายทรุดเหนื่อยง่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
อื
แข็งแรงขึ้น
ม ค่ะ
สามารถลุกขึ้นมาทำงานได้โดยที่แบบรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่ป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังทานครบสองเดือนก็ไปตรวจก็แสดงว่าค่าไตเนี่ยเริ่มดีขึ้นจาก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มาเป็น เก้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
อ๋อ
เป็น เจ็ด แปด เก้า คือมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทรงๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังทานเจลมาตลอดทุกเดือน
อืม
จนมาเมื่อต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ค่าไตเริ่มตก
ค่ะ อืม
ค่าของเสียเริ่มขึ้น
อืม
ทั้งๆที่ยังทานเจลอยู่ทุก ทุกวันนะคะ ทุกเดือนสั่งเจลอยู่ตลอด แต่ ร่างกายเขาอะยังแข็งแรงมาก ก็เลยแบบเหมือนสอบถามกันมาจนได้ความอะค่ะ
ค่ะ
ว่าแบบเขาอะเป็นคนดื้อ เขายอมรับตัวกับ กับตัวเทสเองเลยว่าเขาเป็นคนดื้อมาก คือคุมอาหารไม่ได้เลย
ค่ะ
ทานทุกอย่างที่อยากทาน
อืม
ตามใจปาก
อืม
enjoy eating สุดๆ คือแบบ
อืม
จนทำให้ค่าไตตกไปขนาดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนเจ้าตัวก็พูดเองว่าเนี่ยถ้าไม่ได้เจลเนี่ยคงได้ฟอกไตไปนานแล้วอะค่ะ
อืม
ที่แข็งแรงได้ ที่แข็งแรงได้อยู่ในทุกๆวันแบบไม่ป่วยง่ายร่างกายไม่ทรุดอะก็เพราะว่าแบบเจลช่วยชีวิตเขาจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ใจหนึ่งอะคือเราอะก็แบบดีใจนะที่ลูกค้าเห็นข้อดีของสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งอะก็คือแบบอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเรา
อืมใช่ ๆ
ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวคือก็อยากให้ค่าเลือดที่แบบมันสามารถใช่ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่อย่างที่บอกค่ะโรคไตมันเป็นโรคที่ค่อนข้างเซนซิทีฟอะค่ะเราต้องร่วมด้วยช่วยกันคือถ้าอยากให้เจลช่วยฟื้นฟูลูกค้าก็ต้องคุมอาหารให้ถูกหลัก
อืม ดีขึ้นด้วย อืม ค่ะ อืม
เพราะถ้าเพราะอาหารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นปัจจัยที่บ่งบอกทำให้แบบระบบไตมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ผู้ป่วยไปทานอาหารนอกบ้านปรากฏว่ากลับมาท้องเสียติดกันสองวันแล้วก็ทำให้วันที่สามเนี่ยน็อกแม่เรียกไม่ตื่น
อืม
ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจนหมอก็คือแบบต้องบอกว่าต้องฟอกไตเพราะว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดค่าของเสียพุ่งพุ่งไปแบบหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะค่าไตก็ตกลงเหลือ
อืม อืม ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คุณแม่ผู้ป่วยเป็นคนโทรมาหาเทสเองบอกว่าเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยฟอกไตแล้วนะเพราะว่าท้องเสียน็อกไม่ตื่นคือเทสก็ตกใจช็อกเกิดอะไรขึ้นคือเทสไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เขาก็แบบเหมือนเล่าให้ฟังแต่แบบตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลและอยากสอบอยากจะมาสอบถามเทสว่ายังสามารถทานเจลได้อยู่ไหมเทสก็ตอบแบบไม่คิดเลยค่ะว่าสามารถทานได้แบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าเจลเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ว่าในเรื่องของไตแต่เวลาทานแล้วอะทุกอย่างในร่างกายระบบต่างๆมันดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทานเหมือนเดิมได้เลยผู้ป่วยจะได้ไม่ทรุดโทรมจะได้มีแรงสร้างภูมิต้านทานอาการที่เกิดหลังจากฟอกไตก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณแม่ผู้ป่วยอ่ะพูดมาอยู่ประโยคนึงคือเทสดีใจมากแกพูดว่าไม่เคยเชื่อเลยว่าอาหารเสริมตัวไหนจะทำให้ลูกแม่ดีขึ้นแต่เจลทำได้จริงๆพิสูจน์มาสองปีคือเชื่อหมดใจคือแม่เขาแบบอยากให้ทานต่อแต่อยากถามเทสก่อนเพราะว่าแม่ก็เชื่อมาตลอดว่าเจลเนี่ยทำให้ลูกเขาเนี่ยดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่แบบลูกเขาอะดื้อเองไม่เคยคุมอาหารก็ไม่แปลกที่แบบเหมือนร่างกายมันจะตกลงมาขนาดเนี้ยแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ประมาณนั้นนะคะแล้วคือหลังจากที่เทนแนะนำให้ทานเจลควบคู่กับการฟอกไตอะค่ะอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงหลังจากฟอกไตเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยืนยันที่จะทานต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดเพิ่งส่งข่าวมาบอกว่าเออถูกฟอกไตน้อยลงจากสัปดาห์ละสามครั้งเหลือเป็นสองครั้งแล้วค่าไตก็ดีขึ้นแต่ก็คือยังทรงๆก็ยังต้องฟอกไตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม อื ม ค่ะ
เทก็รู้สึกว่าเออถ้าลูกค้าดีใจเราก็ดีใจด้วยแบบพองฟูไปด้วยที่แบบเห็นลูกค้ามีสุขภาพร่างกายที่แบบแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้นะคะ
ประมาณนี้ค่ะค่ะ
มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเทป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณกวางสวัสดี่ค่ะ
คะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.